เป็นไงบ้างครับเดินแฟชั่นโชว์วันนี้สนุกไหม
ครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันครับที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE แล้วก็โอกาสอองลีกับวิกเตอร์ได้มาร่วมงานBIFW ปีนี้ด้วย
สนุกไหมครับ
สนุกสนุกมากๆผมแบบส่วนตัวชอบเดินแบบอยู่แล้วครับก็เลย
สนุกไหม อ่า
แบบนั่นแหละ ต้องแบบขอบคุณทุกแบบโอกาสที่แบบให้ผมเดินแบบผมชอบมาก
อย่างโชว์วันนี้เขาบีบเราแบบไหนไม่ต้องเดิน feel ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่า
โชว์นี้ ป้าตือ บีฟว่าตาม feel เลย ตามสไตล์เลยครับ
ตามสไตล์เราครับ
ผมก็เลยแบบเออชิลๆแบบเพราะเพลงมันๆด้วยครับ
อ่า
ก็เลยแบ บตามเพลง
อ่ะอย่างอองลีล่ะคะ
ครับก็คล้ายๆวิกเตอร์ครับป้าตือเขาก็ก่อนเราจะเดินจริงเขาก็บอกว่าเออเดินตามสไตล์ตัวเองเลยครับผมแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผม
เหมือนคู่เรานี่จะมา run วงการแฟชั่นนะเพราะว่าเดินมาหลายโชว์มาก
เราเดินทุกวัน
ครับ
สนใจด้านนี้แบบเป็นพิเศษ
ก็สนใจครับ
<laughs> ก็ถ้าสมมติมีโอกาสเข้ามาพวกเราก็ยินดีที่จะรับเสมอ
นี่น้องสาว ถ้ามีโอกาสก็คือเดี๋ยวได้เขาเรียกอะไรนะได้เห็นอีกแน่นอนงานเดินแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่าเรื่อง
จริงๆเราจองแบบว่า
ใน
BIF ทุกปีเลยหรือเปล่าคะจองมาเดินทุกปีหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็คือมาทุกปีตลอดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ไม่ได้จองครับแต่ถ้าปีหน้า เราสะดวกที่จะมาอีกได้ครับใช่ครับเราว่างครับผม
ครับจ้างได้ครับ
จ้างได้ครับ
อยากแบบว่าแบบในลุคที่โตขึ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้เราสองคน
ก็น่าสนใจครับที่จะแบบเรื่องอะไร explore ลุคใหม่ๆครับผมก็เราก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองแน่นอนอยู่แล้วครับใช่ครับก็น่าหนุกครับ
ก็ถือเป็นงานท้าทายอีกงานหนึ่งเนาะงานที่ท้าทายอีกงานหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา part งานเรา
เข้า
งานส่วนตัว
งานเราหน่อยเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
คอนเสิร์ตตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
คอนเสิร์ต ตอนนี้ก็ ฝึกซ้อมไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับผม
แล้วก็มี เอ้ย
อ่ะ
มี
มีอะไรที่จะ spoil บ้างสิ
แล้วก็
ก็มีเต้นมีร้อง
ขอบคุณค่ะ <laughs> มี
ครับผม
guest ไหมมี guest ไหม
ไม่ต้อง guess อาจจะเร็วไปที่จะ spoil
ที่จะ spoil แต่ว่าเอามีพร้อม spoil นะ
เอ้ยผมไม่ spoil แล้วครับผมเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตเราตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็ มีอะไรแปลกใหม่ให้ทุกคนได้รอชมแน่นอนตอนนี้ที่จริงก็ยังมี ที่นั่งเหลือพอสำหรับให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปกดกันอยู่ครับผมใช่
ด้วยความที่พอเป็น Impact อะมันแบบสเกลใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะกดดันอะไรบ้าง
โอ้ก็อย่างแรกเลยคือสถานที่มันใหญ่ขึ้นจากปีที่แล้วมากๆครับผมพวกเราก็ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเราก็พัฒนาตัวเองตลอดครับผมปีนี้พอเราได้อยู่ในที่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับพวกเราก็จะใส่เต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ทำโชว์ให้มันดีมากกว่าเดิมทุกอย่างมันจะ เป๊ะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะที่ได้ไปรอบนี้แล้วกันครับว่าพวกเราตามเต็มที่ <coughs> ทำเต็มที่แน่นอนครับใช่ครับรอดูได้เลยครับ
เธอล่ะมีอะไรแปลกใหม่ที่อยากให้แฟนๆรอชมบ้างคะ
ปรับใหม่เรามีสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วครับเราก็เตรียมสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรื่องอะไรรู้สึกว่ารอบนี้ ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะ express มากขึ้นครับใช่เวทีอาจจะ express มากขึ้นอาจจะแบบเฮ้ยทำอะไรใหม่ๆครับผม
แต่จริงๆแล้วเราอ่ะก็คือ PROXIE อ่ะก็คือขึ้นเป็น guest หลายเวทีใหญ่ ๆ มากเลยอะไรเงี้ย เราเป็นยังไงบ้างถือว่าได้ฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้าง
อืมครับก็ การที่เป็นแบบ guest ให้พี่ๆศิลปินที่เหมือนเรียกอะไรชวนเราไปก็รู้สึกว่าได้เปิดประสบการณ์มากๆเหมือนได้แบบ ได้ไปลองหลายเวทีครับแล้วมันได้แบบมันได้ฝึก ในตัวครับ
ฝากแล้วกัน
เอาฝากนะคะให้แบบแฟนๆแล้วก็ฝากยังมีอยู่อีกให้รีบหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตเราครับ ยังซื้อทันยังซื้อทัน
ครับก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยครับ ตอนนี้พวกเรามีคอนเสิร์ต The Final Fantasy นะครับผมสามารถกดบัตรได้ที่ All Ticket นะครับผมตอนนี้ยังเหลือบัตรพอสำหรับทุกคนอยู่นะครับผมแล้วก็งานวันจริงเนี่ยก็คือ 16 พฤศจิกายนนะครับผมใช่ครับก็ฝากด้วยครับผม
ผมไปนะครับ เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ